สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะมาอัปเดตโพลเพื่อนน่าจะเป็น EP 3นั่นแหละเพื่อน ว่ารอบแรกผม ไปบิดรากแล้วก็ รอบที่2ผมก็มาบิดเพิ่มอีกเกลียวหนึ่งนะเพื่อน นี่ก็ได้มาอีกเกลียวหนึ่งเพื่อน มาเข้าลวดอีกเกลียวหนึ่งเพื่อนดัดอีกเกลียวหนึ่ง เป็นโพสายดัดนะเพื่อนนะ รับชมเป็นแนวทางนะเพื่อนนะเพราะว่าเพื่อนๆมือใหม่ทำใหม่ๆอาจจะยังไม่รู้นะเพื่อนนะ แต่ไอ้โพนี้ทำโพสายดัดเนี่ยก็ทำไปทำสไตล์พวกไม้มะขามก็ได้นะเพื่อนนะ ทำสไตล์เดียวกันนะเพื่อนนะ เพราะว่ามือใหม่อาจจะ นึกภาพไม่ออกนะเพื่อนนะจินตนาการไม่ออกว่าเราจะสร้างโพเป็นยังไงนะเพื่อนนะเพราะว่าเราเล่นเล่นใหม่ๆเนี่ย เราจะนึกภาพไม่ออกนะเพื่อนว่าเราจะสร้างไปยังไงต่อยังไงต่อยังไง แต่นี่คือเราก็ต้องสร้างที่รากก่อนนะเพื่อนนะมือใหม่นะ สร้างที่รากก่อน แล้วก็มาสร้างลำต้น เพราะว่ามันจะเป็น step step ไปนะเพื่อนนะ เพราะว่าบางทีเราปลูกต้นเล็กๆขึ้นมา เราจะนึกภาพไม่ออกว่าเราจะสร้างไปยังไงมายังไง แต่ สถานการณ์ไม้จะไม่เหมือนกันนะเพื่อน เราจะทำทรงต้นกับสายดัดนี้ก็จะไม่เหมือนกันนะ ก็จะแตกต่างกันออกไปนะ เพราะว่าถ้าเราทำทรงต้นเนี่ย เราสามารถดัดเอากิ่ง1กิ่ง2สร้างตอนเล็กได้เลยนะเพื่อน กิ่ง1กับกิ่ง2กิ่งหลังได้เลยนะเพื่อน ถ้าเป็นทรงต้น แต่ถ้าเป็นสายดัดเราต้องทำที่รากก่อน พอทำที่รากก่อนเราต้องมาดูที่ ลำต้นนะเพื่อนนะไอ้ยอดเราไม่ต้องไปสนใจกิ่งที่จะทำรายละเอียดตั้งยอดแล้วก็สร้างพุ่มนะเพื่อนไม่ ยังไม่จำเป็นนะเพื่อนนะเราทำที่ให้ลำต้นเขาใหญ่ก่อนนะเพื่อนนะ สร้างที่รากแล้วก็มาลำต้นก่อนนะเพื่อนนะ ไอ้ที่ส่วนที่ข้างบนเนี่ยเราปล่อยไปเลยให้เขาเลี้ยงลำต้นนะเพื่อนนะ ว่าถ้าลำต้นโตขึ้นมาเราค่อย จะเกิดการทดสร้างนะเพื่อน ก็เป็นเทคนิคของผมนะเพื่อนพอลำต้นเขาโตมาอีก ประมาณนิ้วชี้หรือ2นิ้วอย่างนี้นะเพื่อนนะนิ้วชี้ก็ได้นะให้เราทดสร้างพุ่มข้างบนเลยสร้างตั้งยอดข้างบนเลยสร้างได้เลยนะเพื่อนนะส่วนบนเราจะสร้างเป็นกิ่ง1กิ่ง2กิ่งตกก็แล้วแต่ ทุกท่านที่จะสร้างนะตามจินตนาการนั้นเพื่อนนะ พอเราตั้งขึ้นมาแล้ว พอมันโตนะเพื่อนมันจะมีมิติของมันเองนะ เพราะว่าบางทีบางคนนึกภาพไม่ออกนะเพื่อนว่า เราบิดแต่ตอนเล็กอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นแค่นี้นะเพื่อนพอลำเขาโตขึ้นมามันจะสวยทันทีเลยนะเพื่อนนะ นี่ก็คือ ผมจะพูดให้เห็นภาพข้างหน้าก่อนนะเพื่อนนะเพราะว่า ถ้าเป็นมือใหม่จะคิด step 1 step 2 step 3จะยังไม่ไปนะเพื่อนนะเพราะว่าไอเรายังไม่รู้ว่ารูปทรงเราจะสร้างไปยังไง แต่ว่าถ้าเป็นมือใหม่เราให้เราสร้าง step ไว้ก่อน step แรกเลยเราทำที่รากก่อนทำที่รากขึ้นมาลำต้น แล้วเราก็ทำขนาดไปด้วยนะเพื่อนมันจะมีเอา3 step นี้เอาขนาดไปด้วยนี่ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวรอติดตามชมตอนโตนะเพื่อนนะว่าจะเป็นเหมือนผมพูดไหม นี่ที่ผมบิดไว้นะ แล้วยอดค่อยมาสร้างกัน ผมจะเอาความสูงแค่นี้นะเพื่อนนะ เดี๋ยวผมก็จะมาทดข้างบนแล้วผมจะตั้งยอดแล้วก็ตั้งกิ่งตกนะตัวนี้ผมคิด